สวยและรวยมากจริง ๆ ค่ะสำหรับมาดามแบมแบมกัลยากร นักธุรกิจหญิงไฟแรงเจ้าแม่สีผึ้งที่ล่าสุดค่ะถือฤกษ์ดี วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม โดยบ้านหลังนี้มาดามแบมแบมทุ่มเงินสร้างกว่า 8 หลักบนเนื้อที่ 2 ไร่ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นคอนเทมโพรารีการตกแต่งภายในส่วนใหญ่เน้นเป็นหินอ่อน ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายตา โดยในเวลาช่วงเช้าได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณชาวอีสาน และพิธีศาสนา โดยมีพระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ หลังจากนั้นก็ได้มีการเลี้ยงแขกผู้ใหญ่และคนในวงการสายธุรกิจและสายมูมาร่วมเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวกระโดดพลิกอย่างปาฏิหาริย์นะคะ นั่นก็คือสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน และตอนนี้ของใกล้จะหมดแล้ว ถ้าใครอยากจะบูชาแค่แอดไลน์ ID ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แค่ลองเปิดใจและศรัทธา คุณอาจจะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนมาดามแบมแบมก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันดีที่ได้เปิดบ้านฉลองขึ้นบ้านใหม่ค่ะซึ่งเป็นความตั้งใจมากๆเลยที่จะสร้างบ้านหลังนี้เพื่อเป็นความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อกับคุณแม่ คือมันกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ ทำงานรับเงินเดือนล้มลุกคลุกคลานมาแบบ อย่างมากเลยค่ะกว่าจะมีวันนี้ก็เลยได้จัดงานขึ้นในวันนี้ค่ะ บ้านหลังนี้สร้างในพื้นที่2ไร่ค่ะพื้นที่2ไร่จริงๆก็ต้องขอบคุณสิ่งที่มีมานั่นก็คือบารมีของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะแล้วก็ได้ที่ท่านได้เมตตามอบกับสีผึ้งให้แล้วจนได้จัดสร้างจากที่แบบทำงานหาเช้ากินค่ำรับเงินเดือนแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างคือล้มบ้างยืนบ้างแต่ก็คือแบบไม่คงตัวไม่คงที่กว่าจะสำเร็จแต่ว่าพอมาได้สีผึ้งเนี่ยค่ะที่แบมได้จัดสร้างขึ้นสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่น888กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้านพอได้ตัวนี้มาเหมือนที่เขาว่าคนเราถ้าเก่งอย่างเดียวขยันอย่างเดียวมันไม่พอมันก็คือต้องมีของดีช่วยด้วยพอได้สีผึ้งมาเนี่ยทำให้ชีวิตมันแบบมันก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดดเร็วมากคือแบบเหมือนปาฏิหาริย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีผึ้งตอนนี้ดังมากเลยค่ะได้รับความนิยมมาก เพราะว่ามันเป็นสีผึ้งที่เป็นได้จากต้นตำรับเลยค่ะต้นตำรับที่มาจากหลวงปู่คูณ ปริสุทธโธหลวงปู่คำพันธ์หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะซึ่งเมตตาให้หัวเชื้อมาซึ่ง ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะหนึ่งเดียวในโลกคือรุ่นนี้เลยค่ะสั่งมาเยอะเลยค่ะโดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้คือออเดอร์มาเยอะคือใครได้ไปแล้วคือเหมือนแบบปากต่อปากดีแล้วก็บอกต่อยิ่งบอกต่อยิ่งได้บุญค่ะเพราะว่ารายได้ตรงนี้เรานำไปสร้างบุญ 100% เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีสร้างที่นำเงินไปสร้างก็จะมีศาลาการประเรียนที่บ้านโคกลี่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตอนนี้ก็ถวายไปที่ 1,900,000 บาท แล้วก็ที่วัดเทพศรีดารามอำเภอโกสุม แล้วก็มีร่วมซื้อที่ดินให้กับหลวงพ่อสร้างพระหลวงพ่อสุริยันที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ บางคนคิดว่ามองที่ราคา แต่คือ มันเกินคุ้มราคามากจริงๆค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราตั้งใจทำมากๆ เป็นของที่แบบหายากมากๆ อยากให้ทุกคนได้ไปเลยค่ะ เหมือนบูชามาเราก็นำเงินตรงเนี้ยค่ะ ไปทำบุญต่อ คนที่บูชาไป พอได้เจอสิ่งดีปาฏิหาริย์ก็บอกต่อได้บุญด้วยกันไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ ถือว่าแบบเป็นสะพานบุญ เพราะว่าเกิดจากความตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่า เราเริ่มต้นจากการที่เราได้มาก่อน เราได้สีผึ้งมาใช้ แล้วชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเลย ก็เลยตั้งใจว่า เราจะทำตรงนี้เพื่อที่จะให้สีผึ้งอ่ะได้ออกไปช่วยคนค่ะ คนที่กำลังลำบากเดือดร้อน แต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือแล้วแต่ศรัทธาแรง ความศักดิ์สิทธิ์ก็แรงค่ะ คือบ้านหลังนี้ ได้มาเร็วมากเลยค่ะ คือ สร้างได้เร็ว สร้างไม่ถึงปี สร้างด้วยเงินสด แล้วก็ มันไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ คือพอได้สีผึ้งตรงนี้มาช่วยงานเงินมันราบรื่นมันเข้ามาเร็ว มันจากที่แบบเอ้ยทำไมมันเข้ามาเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด่นทุกเรื่องเลยค่ะครบทุกด้าน การงาน การเงิน ค้าขาย การเจรจา สมปรารถนา เหมือนชื่อสีผึ้งเลยค่ะ ความรักดีขึ้น การเงินเหมือนแบบ คือมันได้เข้ามาง่าย จากคนที่แบบ ค้าขายไม่ดี พอได้สีผึ้งไป บางคนไม่กล้าเปิดใช้นะคะ กลัวแบบกลัวขายดี กลัวขายดีทำไม่ทัน ก็เลยยังไม่เปิดใช้ แต่ว่าหลายๆคนได้ไป พอได้ไปจากที่ไม่เคยมีโชคเลย ก็ถูกหวยมีโชคกัน เหมือนแบบเหมือนบูชามาแล้วเงินไม่หายไปไหนเลยค่ะ เงินกลับมาเยอะกว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook กัญญากรกุลพันธ์อรภาเลยค่ะ ตามชื่อเลย แล้วก็ ถ้าสีผึ้งก็เป็นที่เพจสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านเลยค่ะ